ห้าสี่สามสองเดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยครับ
แอนค่ะ เจ้าของแบรนด์ iAura ค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจสกินแคร์ค่ะ ทำมา 8 ปีค่ะ
แล้วก่อนเข้ามาเรียนเนี่ยมีปัญหายังไงบ้างครับ
ก่อนเข้ามาเรียนใช่ไหมคะ ก็คือจะในแต่ละปีเนาะที่เราทำเนี่ย ในแต่ละครั้งที่เราทำเราก็จะทำงานนะคะ ในแต่ละครั้งที่เราทำงานเนี่ย มันก็จะมีบ้างนะคะ ที่เราจะต้องเจอปัญหาซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ และปัญหาที่เราเจอณตอนนี้นะคะ ก็คือน่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการบริหารทีมบางส่วนค่ะ
แล้วพอเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรียนแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่าทางโค้ชเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งค่ะในการแบบบริหารทีม
อืม
แล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหารทีมโดยตรงค่ะ เราสามารถถามได้ค่ะ ตอบได้ค่ะ ก็สามารถแนะนำได้ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ ในสิ่งที่เราแบบได้เรียนรู้ค่ะ
แล้วประทับใจในตัวก่อนนะคุณสุเดฟยังไงบ้าง
ประทับใจในตัวคุณเดฟค่ะ ตรงที่เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พร้อมที่จะให้จริงๆค่ะ
อืม
เวลาที่เราแบบถามอะไรไปนะคะเขาแบบคือเขาตอบเยอะมากค่ะ แล้วมันทำให้เราแบบคือเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดในการตอบคำถามอะค่ะแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดในการที่จะแบบอยากให้เราเห็นภาพอธิบายให้เราฟังค่ะ เอาจนแบบเรา get ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนที่แบบกำลังดูอยู่อะครับพี่แอนแล้วเขาสนใจที่จะมาเรียนพี่แอนแบบอยากแนะนำเขายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะคะคลาสนี้นะคะ ส่วนตัวแอนนะคะ แอนมองว่าตัวแอนเนี่ยแอนเรียนแล้วแอนรู้สึกว่าคุ้มค่ามากค่ะ ทุกอย่างนะคะตอบโจทย์มาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เปิดมุมมองใหม่ๆด้วยนะคะ ได้ความรู้ใหม่ๆ เพราะว่าคือคุณเดฟเนี่ยก็ทำอยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วก็ทำกับงานกับบริษัทใหญ่นะคะ ความรู้ที่เขาแชร์มาให้เราเนี่ยเหมือนเราได้รับประสบการณ์ที่มันแบบที่มันเหนือกว่าสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาหรือหนังสือที่เราเคยอ่านหรือ YouTube ที่เราเคยดูอะค่ะ เพราะฉะนั้นแอนรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างแล้วก็เราก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ
โอเคคัด โอเคเรียบร้อยขอบคุณ